แต่ละวันนางสมเพชร ไชยวงศ์หรือที่ชาวบ้านรู้จักในชื่อของป้าเพชรค่ะ เปิดร้านอาศัยอยู่ที่บ้านโป่งน้อยตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ป้าเพชรจะทำอาหารที่หลากหลาย มีเมนูเกือบ10อย่างนะคะมีทั้งแกงข้าวกล่องวางขายให้กับลูกค้าที่สำคัญค่ะร้านของป้าเพชรถือเป็นร้านขวัญใจสำหรับคนที่มีรายได้น้อยเพราะว่าขายเพียงแค่ถุงละ10 บาทเท่านั้น ส่วนข้าวกล่องก็จะมีไข่ดาวด้วยนะคะขายกล่องละ20 บาท ป้าเพชรบอกว่าขายกับข้าวมานานกว่า30 ปีแกงถุงขายแค่ถุงละ10 บาทไม่มีการปรับราคามานานกว่า20 ปีแล้วแม้ว่าราคาวัตถุดิบจะปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ยังยืนยันค่ะว่าจะขายถุงละ10 บาทเพราะว่าเห็นใจลูกค้า
เหมือนทำบุญนะกับข้าว10 บาทเขาขายดีว่าขายได้ยังไงอย่างเงี้ย แต่ยังมีอยู่คนที่ ไม่มีรายได้บอกว่ากินเงินรายวันใช่ไหม5 วัน 10 วันออกทีนึง ขอเซ็นไว้ก่อนน่ะมีเยอะด้วย <laughs> ลุงเขายังบ่นเลยให้แปะแปะแล้วเอาที่ไหนมาหมุนบนล่างบนเรือไอ้หรอมันจม จะมีเยอะค่ะแต่เปิ้ลก็ใช้นะคะถ้าถึงเวลาเขาก็เอามาใช้ให้อยู่
ลูกค้าพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าการขายแกงถุงถุงละ10 บาทในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ถือว่าหาได้ยากค่ะช่วยบรรเทาเรื่องค่าใช้จ่ายไปได้มากต้องขอบคุณคุณป้าด้วยที่ยังไม่ปรับขึ้นราคานะคะซึ่งใครที่สนใจสามารถไปอุดหนุนร้านป้าเพชรได้ร้านอยู่ตรงข้ามกับทางเข้าวัดโป่งน้อยตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ แกงขายถุงละ10 บาทข้าวเปล่า5 บาทไข่ต้ม2 ฟอง10 บาทนะคะส่วนข้าวกล่องรวมไข่ดาวทุกชนิดขายกล่องละ20 บาทนอกจากนี้ค่ะยังมีพริกน้ำปลาและช้อนให้พร้อมอีกด้วยค่ะ